ครับ วันนี้เราก็มาดูคลิปวิดีโอไปกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะฮะ รอบนี้เรามาดูคลิปเสือดาวนะฮะ เข้ามาล่าในเมืองฮะ กัดเอากันไปที่นี่เข้ามาล่าหมานะครับ โอ้เสร็จไปสองแล้วดูตัวนี้นี่ฮะ คนนี้ก็เข้ามาในเมืองเลยนะ หมาก็พยายามหลบครับ อุ๊ย สุดท้ายโดนลากไปเหมือนเดิมฮะ ตกกำแพงฮะ นี่ โอ้ย นี่ปีนเข้ามาในบ้านเลยนะ ปีนมาในบ้านหมาพยายาม โอ้ย ดีคนออกมาก่อนนะ ตัวนี้ โอ้ดูปีนเข้ามาฮะ มันปีนเข้ามาเลยนะ อุ้ย มาคาบแล้วก็โดดออกไปง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ อุ้ย นี่อาเซเชียนเลยนะเนี่ย อาเซเชียนแล้วยังไงครับ อาเซเชียนก็เสร็จอยู่ดีฮะ โอ้โห นี่ นี่ย่องย่องมาครับ เงียบๆฮะ คาบไปที่คอครับ อุ้ย ตกใจฮะ อุ้ย อือหือ นี่ อุ้ย นี่โดนโซ่ล็อกอยู่ด้วยฮะ หนีไม่ได้ฮะ โซ่ล็อกครับ โอ้โหฮะ มาดูไฮยีน่าฮะ กินไปกวาง กินกวางนะ โอ้ไฮยีน่าไล่ไล่กวางได้นะ น่าจะเป็นหมาในไม่ใช่ไฮยีน่าเนี่ย เป็นหมาในนะฮะ แอฟริกาครับ หูโตๆ ไม่ใช่ไฮยีน่านะ หมาในครับ โอ้เขาตะกาตะกามครับ กินใหญ่เลยฮะ โอ้ ดูครับ กินกัน นี่เขากินได้มากกว่าน้ำหนักตัวนะ พวกหมาในพวกนี้นะ เวลากินดูที่เนี่ย สี่ตัวกินกวางหมดเป็นตัวเลย แล้วเวลาไอ้ตัวเมียเขาจะไปเลี้ยงลูกเขาจะกินให้ตุนท้องไว้เยอะแล้วเขาก็ไปขย้อนออกให้ลูกกินนะ เขาก็จะตุนตุนไว้เป็นชิ้นๆเลยนะ สังเกตหมาพวกนี้มันจะไม่ค่อยเคี้ยวนะ มันกระชากได้ชิ้นแค่ไหน มันกลืนได้มันกลืนเลยนะ กินใหญ่เลยฮะ แป๊บเดียวเหลือแต่กระดูกครับ มันแทะแหละ คือฟันแข็งแรงมากอะเนาะ ดูครับ ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย เห็นไหมทุกคน อ๋อ ยังลากไปกินอยู่นะ โอ้ ลุมกินโต๊ะครับ อย่างนี้ต้องเรียกว่าลุมกินโต๊ะของแท้นะ ไม่มีโต๊ะนะ กินกับพื้นนี่แหละ หมาห้าตัวฮะ กินกวางหมดภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เอาเรื่องจริงๆ พยายาม มันเป็นวิถีชีวิตของทางแอฟริก ของทางป่าเนาะ กฎแห่งป่านะ ถ้าเขาไม่ล่ามาเขาก็อดตายนะ ตายยกฝูงด้วย โอ้ครับ นะ อิ่มแล้วก็กัดกันเองนะฮะ หมาจริงๆ ดูสิ จริงๆก็มีสี ไม่เหมือนกันนะ ดูคล้ายๆเฉยๆนะ ก็จะมีจุดตรงนั้นแต้มตรงนี้ไปเหมือนกับหมาบ้านเรานี่แหละ ดูละ ไม่ค่อยเหมือนกันฮะ นี่พยายามจะกินทั้งกระดูกเลยไงเนี่ย โอ้ฮะ กินไปกินกวางครับ ฉีกใหญ่เลยครับ โอ้โห ก็กินเยอะๆเข้าไว้นะ ก็ไม่ใช่ว่ามีทุกวันได้ของพวกนี้เนาะ จับได้ทีก็ต้องตุนตุนท้องไว้อะ กินจนหมด พอเสร็จจากพวกนี้ก็เป็นนกแร้งเนาะ ก็คงจะมากินไป แล้วก็คงหมดไป วิถีโลกนี่มัน นะฮะ ค่อนข้างยาวครับ คลิปนี้ กินกันอิ่มหนำสำราญเลยเนี่ย โอ้โหครับ เหลือซี่โครงแล้ว ยังอุตส่าห์เหลือหน้าไว้เต็มๆมามองกล้องอีกเนาะ ถึงช่วงนี้ก็ คงอิ่มหนำสำราญก็นอนนะฮะ โอ้เจอกันคลิปหน้าครับ